จัดมาให้แล้วนะครับกับรถ Toyota ALTIS นะครับตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับแล้วได้รถที่แบบสวยมากทรงสปอร์ตนะครับตัวนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ มาในส่วนของสีดำเป็นตัวไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ปี ยี่สิบ ไม่เพียง หนึ่งแสนนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวดูโฉมหน้าหน่อยในส่วนของโฉมหน้านะครับตัวไฮบริดสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวไฟมาในส่วนของไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยตัวไฮบริดก็จะมีสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับเป็นลักษณะเด่นของตัวไฮบริดนะครับ นี่ข้างล่างสามารถใส่ไฟตัดหมอกได้นะครับแล้วบอกเลยว่ากระจังหน้าสวยมากนะครับสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับแบบลงตัวสุดๆนะครับรถเข้ามา สดๆร้อนๆนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับบอกเลยว่าสภาพใหม่เอี่ยมมากนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับกับเจ้า Toyota หนึ่งจุดหก Hybrid Entry ตัวนี้นะครับ อ่าผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็มาในส่วนของกระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับนี่กระจังหน้าสีดำนะครับโลโก้โตโยต้าสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับนี่ จะดูในส่วนของล้อยางหน่อย นี่ยางนะครับเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสภาพยางใหม่ๆเลยนะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีรอย ขีดข่วนนะครับแล้วบอกเลยว่าสภาพใหม่สุดๆนะครับนี่ตัวนี้ก็มาในส่วนของตัวไฮบริดนะครับคน นี่เป็นตัวไฮบริดนะครับนี่สภาพรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาในส่วนของฝาครอบไฟสีดำแบบนี้นะครับ นี่ตัวไฟเลี้ยวนะครับติดกระจกแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วสวยสุดๆนะครับแล้วก็คาดคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับ นี่คาดคิ้วโครเมียมแล้วรถเข้ามายังไม่ได้ล้างบิ้วทำความสะอาดนะครับก็ด้ามจับก็จะเป็นด้ามจับโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับการันตีไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วได้รถสภาพสวยใหม่เอี่ยมเอี่ยมแบบนี้นะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับรถสภาพสวยรถเกรด เอ นะครับรถดีแน่นอนนะครับ อ่า ใครที่ได้ไปนะครับบอกเลยว่าใช้งานกันยาวๆเลยนะครับรถรับประกันหลังการขายดูแลเครื่องเกียร์เรียบร้อยนะครับนี่ด้านหลังก็ สวยนะครับนี่ได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับรอยตะเข็บสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะเป็นแผ่นเพจเนาะ จอดปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่ แผ่นเพจจะอยู่ด้านข้างซ้ายมือนะครับ ตัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับนี่ ตัวน็อตนะครับจุด เต็มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ นี่ในส่วนของคนนั่งหลังนะครับก็ด้ามจับโครเมียมนะครับ นี่กันรอยก็จะเป็นโครเมียมเนาะ นี่ ตัวเม็ดอาร์คนะครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับทุกคน นี่เม็ดอาร์คไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับ ภายในมาในส่วนของเบาะหนังสีดำแล้วบอกเลยว่าตัวรถกว้างขวางสุดๆนะครับนี่ ด้านหลังนะครับยางเปลี่ยนใหม่นะครับทุกคนเมกบอกเลยว่าใหม่มากนะครับเมกเดิมโรงงานนะครับรอยไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับนี่ ตัวเมกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็มาในส่วนของดวงไฟนะครับนี่ ตัวไฟแบบนี้เลยนะครับดวงไฟไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะครับแล้วไฟสวยมาก นี่ไม่มีคราบเหลืองนะครับเอามาในส่วนของโลโก้โตโยต้านะครับนี่ด้านหลังก็บอกเลยว่าสภาพทรงสวยๆแบบนี้เลย นี่ ตัวนี้มีจุดเซ็นเซอร์ให้ถึงสองจุดนะครับนี่ซ้ายและขวาเลยนะครับแล้วก็มาในส่วนของตัวไฮบริดนะครับเป็นตัวไฮบริดแบบนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านหลังหน่อย นี่ที่เก็บสัมภาระนะครับบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะครับ ตัวน็อตนะครับไม่มีรอย ชนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเลิกหัวตัวน็อตแผงกันความร้อนก็ถือว่าใหม่สุดๆเลยนะครับนี่ ด้านหลังก็เก็บสัมภาระได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ล้อสเปรย์เนาะนี่อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบทุกจุดนะครับอุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับยางสเปรย์ใหม่แบบนี้เลยนะ ใครที่ได้ไปนะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยเนาะ นี่เดี๋ยวสภาพรอบๆคันนะครับยางก็ยางใหม่นะครับสี่เส้นเลยนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับอ่าได้ยางสภาพใหม่เอี่ยมๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูในส่วนของด้ามจับก็จะเป็นด้ามจับโครเมียมนะครับคิ้วกันศาสตร์โครเมียมเนาะจะเป็นคิ้วโครเมียมเนาะ นี่ตัวเม็ดอาร์ค นี่เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ด้านหลังนะครับก็มาในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับนี่สาย belt รอยตะเข็บสีขาว ตัวเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับกว้างขวางมากเลยนะครับก็นั่งได้หลายคนเลยนะครับแล้วก็จะเป็นช่องแอร์ นี่จะมีช่องแอร์ตรงนี้นะครับทุกคนนี่ อาจจะมืดนิดนึงนะครับนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ก็ด้านคนขับนะครับ ก็มาในส่วนของเม็ดอาร์คกันก่อนนี่ บอกเลยว่าเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับออกรถไปดูแลกันยาวๆเลยนะครับนี่ ให้ดูในส่วนของตัวเบาะก่อนปุ๊บอ่า ในส่วนของตัวเบาะนะครับมาในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับนี่ เบาะหนังสีดำแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่ปุ่ม push start นะครับ ได้ในส่วนของปุ่ม push start นะเดี๋ยวกดให้ดูปุ๊ด อ่า ได้ในส่วนของปุ่ม push start นะครับแล้วก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับทุกคน นี่ ภายในนะครับก็มาในส่วนของพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับนี่พวงมาลัย multifunction ซ้าย และขวานะครับทุกคน นี่แล้วก็โลโก้จะเป็นของโตโยต้านะครับเป็นโครเมียม นี่แล้วก็ได้ในส่วนของ นี่ หน้าจอแบบนี้นะครับนี่ โอ้โหนี่จะเป็นแบตเตอรี่นะครับตรงนี้ก็เป็นแบตเตอรี่เนาะก็เป็นตัวไฮบริดนะครับก็จะเป็นประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยนะครับนี่ ตัวนี้เนาะแล้วก็นี่โฉมหน้านะครับ โลโก้สวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวไฮบริดเนาะ นี่ใครที่ได้ไปบอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัวเกียร์หน่อย ตัวเกียร์นะครับก็มาในส่วนของเบรกมือระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ อ่า อ่าเบรกมือระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้ก็จะมาในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ได้ในส่วนของตัวแอร์ manual เนาะ นี่ตัวแอร์ manual ปรับได้แบบนี้เลยนะครับก็ตัวแอร์ต่างๆนะครับ ก็ช่องแอร์นะครับก็ สบายนะครับช่องแอร์แบบออกสไตล์แบบเท่ๆนิดนึงนะครับตัวรถเนาะแล้วก็ได้ในส่วนของตัววิทยุแบบนี้นะครับก็ยังไม่ได้เป็นหน้าจอเนาะก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ นี่ด้านข้างนะครับก็ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าพลาสติกอ่าสีดำนะครับนี่ตัวนี้นะสวยมากนะครับทุกคนนี่ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับสำหรับตัวรถที่มีมาให้เนาะตรงนี้ก็สามารถอ่าวางอุปกรณ์วางของได้นะครับ มีช่องแอร์ manual แบบนี้นะครับสามารถปรับแอร์ได้ปกตินะครับนี่ แล้วแอร์เย็นมากนะครับทุกคน ก็ในส่วนของโฉมหน้านะครับเออกระจังหน้าต่างๆนะครับนี่ ให้ดูหน่อยคอนโซลด้านหน้าเออคอนโซลด้านหน้านะครับทุกคนตัวนี้ปุ่ม push start เนาะปุ่ม push start อยู่นี้นะครับเป็นสีน้ำเงินด้วยนะ เป็นสีน้ำเงินด้วยนะครับนี่ตัวแอร์ก็อยู่นะครับตรงนี้นะครับ ก็คอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับทุกคน นี่คอนโซลสีดำตรงนี้ก็ช่องแอร์นะครับตรงนี้ก็สามารถใส่ของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับตรงนี้ก็มีอ่าสวิตช์ชาร์จต่างๆนะครับผมแล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับเอกสารต่างๆก็อยู่ในนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับนี่ตัวกระจกนะครับนี่บอกเลยว่าสวยสุดๆนะตัวกระจกนี่มองเห็นชัดแจ๋วเลยนะครับตัวไฟก็เปิดได้ซ้ายและขวาปกตินะครับเป็นไฟสี อ่าส้มนะนี่จะเป็นไฟสีส้มนะครับ ไฟสีส้มเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็เปิดกระจก คนนั่งข้างเปิดกระจกได้นะครับก็สามารถเปิดปุ๊บแล้วก็จะมีไฟนะครับทุกคนก็สะดวกสบายมากสำหรับผู้หญิงนะครับที่แบบแต่งหน้านะครับตรงนี้ก็มีไฟไหม้เรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็มีด้ามจับตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับก็ตัวฝ้านะครับนี่ ไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะครับตัวฝ้าแบบใหม่สุดๆนะครับแล้วก็คนนั่งขับคนคนขับก็มีนะครับนี่เปิดก็จะมีไฟนะครับตรงนี้เลยนะครับก็เป็นอัตโนมัตินะครับตรงนี้ก็เปิดไฟอัตโนมัติเนาะ นี่สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วตัวเบาะ ตัวเบาะออกทรงสปอร์ตมากนะครับทุกคนก็มาในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับทุกคนรอยตะเข็บสีน้ำเงินนะครับตัวเบาะหนังใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสภาพใหม่แล้วสวยสุดๆนะครับสำหรับใครที่ได้ไปกับเจ้าโตต้านะครับไฮบริดตัวนี้นะครับนี่มุมมองคนด้านหลังนะครับก็ กว้างมากนะครับตัวรถก็นั่งได้สบายนั่งได้หลายคนนะครับตัวไฟตรงนี้ก็เปิดได้ปกตินะครับนี่ อ่าแล้วสภาพฝ้านะครับผมไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็มาในส่วนของ ตัวตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ปรับอ่ากระจกออโต้ได้นะครับสำหรับคนขับเนาะตรงนี้ก็ปรับกระจกได้นะครับในปุ่มล็อกก็ล็อกหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นด้ามจับ อ่าแบบนี้นะครับนี่ ในส่วนของด้ามจับนะครับก็สภาพสวยมากแล้วก็การก้านนี้ก็สามารถจับได้สะดวกมากนะครับนี่เดี๋ยวดูในส่วนของ อ่าตัวห้องเครื่องกันหน่อย นี่สภาพรถแบบสวยสุดๆนะครับสำหรับใครที่ได้ไปเนาะกับเจ้าโตล่าโคล่าติดตัวนี้นะครับนี่ สภาพรถแบบใหม่สวยมากนะครับทุกคน โลโก้จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อย อ่า แต่ดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยว่าสภาพจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ได้ส่วนของสภาพห้องเครื่องใหม่เอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับสภาพห้องเครื่องสวยสุดๆนะครับนี่ตัวจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับน็อตนะครับนี่ห้องเครื่องนะครับโลโก้โตโยต้านะครับก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับนี่ จะสวยสุดๆนะครับสำหรับโลโก้นะครับนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะห้องเครื่องนะครับรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับสภาพห้องเครื่อง สวยๆแบบนี้เลยนะครับจุดแต้มสีอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับนี่ รถรับประกันนะครับเครื่องเกียร์ถึงสองปีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับการันตีแน่นอนไม้แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูแลหลังการขายและดูแลกันยาวๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ รถสภาพสวยสวยแจ่มแจ่มแบบนี้เลยนะครับนี่ห้องเครื่องนะครับให้ดูน็อตทุกจุดเลยนะครับ น็อตคอนโซลหน้าน็อตอ่า นี่น็อตคานหน้าต่างๆนะครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับตัวน็อตสภาพสวยนะครับนี่ จุดแต้มสีโรงงานนะครับอยู่ทุกจุดนะครับโลโก้โตโยต้ายังอยู่ในห้องเครื่องสภาพก็ยังใหม่แบบนี้นะครับ นี่ห้องเครื่องสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับก็ ขาตั้งก็จะอยู่ด้านบนนะครับทุกคนตรงนี้ก็ตัวน็อตนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะครับ นี่ตัวน็อตต่างๆนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารเอกสารทุกอย่างน้องฟิวมีหมดนะครับ นี่เป็นมอกนะครับ ก็ควรระวัง อ่าเอกสารต่างๆนะครับผม นี่บอกเลยว่าสวยมากแล้วฝากระโปรงนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่ายังใหม่ มากๆเลยนะครับในส่วนของตัวฝากระโปรงเนาะ นี่ สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวน็อตเนาะ นี่ สวยสุดๆนะครับ ห้องเครื่องนะครับสภาพแบบ ใครที่ได้ไปนะครับกับเจ้า โตโยต้าติส หนึ่งจุดแปด นะครับไฮบริดตัวนี้บอกเลยว่าแจ่มแล้วสวยสุดๆนะครับนี่ใครที่ได้ไปนะไม่ควรพลาดเลยนะครับ นี่สำหรับใครที่ได้ไปนะครับกับเจ้าโตโยต้า หนึ่งจุดแปด ไฮบริดตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วได้รถที่แบบดีด้วยของโตโยต้านะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรอบๆคันแบบไม่มีเสียงกันหน่อย
เรา
ขี้เกียจพูดใส่อินเสิร์ต
ก่อนไม่ได้ฟังเนาะ